เมื่อคืนก็ไม่ได้ทำงานนะ คอม Windows สิบเอ็ด มันอัปเดตแล้วเครื่องผมเก่ามาก แม่งนั่งแก้ทั้งคืนเลย Wi-Fi ไม่ติด แต่ตอนนี้ผม ไป ร้านคอมปิยะ ร้านคุณพ่อ เขาก็เลยให้ใช้ตัวเนี้ย ตัวรับ Wi-Fi เขาบอกว่า ถ้าเกิดไม่ใช่ Windows อัปเดตแล้ว Windows สิบเอ็ด อัปเดตแล้วเครื่องมันรับไม่ได้ก็เป็นตัวรับ Wi-Fi ในเครื่อง เครื่องผมมันเก่ามาก มือสอง สองพันกว่าบาท ถ้า ขนไปขนมามันกระแทก หรืออะไร มันก็คงอาจจะเสีย หรือ Windows มันอัปเดตแล้ว เครื่องไม่รองรับ หรือโปรแกรมต้องล้างเครื่องใหม่ ถ้าเกิดล้างเครื่องใหม่แล้วลงโปรแกรมใหม่ โอ้ข้อมูลผมเต็มเลย โปรแกรมอะไรทำงาน ไฟล์ทำงานผมเต็มเลย ขอบคุณคุณพ่อครับที่ ที่แก้ปัญหาให้ให้ใช้ตัวรับ Wi-Fi เสียตังค์แต่เช้า สามร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้ไฟดับ ดีไม่มีไฟสำรอง <laughs> มันต่อไฟสำรองอยู่ชาร์จเดียว โอเคครับ คงอยู่ได้วันหนึ่ง ถ้าไฟยังไม่มาก็คงดับ เนี่ยแบตแบตเลยเดี๋ยวผมเห็นไม่ชัดด้วยเนี่ย อืม เนี่ยแบต <laughs> ชาร์จอยู่มีไฟอยู่ ไฟเข้าอยู่มีไฟอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับแล้วในตัวแบตมีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตัวเครื่อง โอเคครับคงอยู่ได้วันหนึ่ง คอยไฟมาแต่ก็ร้อนแล้วอย่าไปอาบน้ำกันนะเสียตั้งแต่เช้า สามร้อยห้าสิบ <laughs> ว่าที่เก็บตังค์ไปซื้อซ่อมเครื่อง ซี เอ็ม ซี ซะหน่อย ขอบคุณตังลุงอานะที่ให้มาพันหนึ่งเนี่ยไปใช้ประโยชน์ซื้อตัวรับ Wi-Fi มาทำงานแล้วครับ โอเคครับเขียนโปรแกรมแล้ว เดี๋ยวบ่ายๆเที่ยงแม่มารับไปเช่าชุด สูทใส่กับชุดคุยซ้อมใหญ่พรุ่งนี้แล้วก็ไปหาร้านเสริมสวยเก็บผม ให้ผมสั้นครับใส่วิก <laughs> โอเคครับ ทำงานแล้วครับโอ้โหอยากจะทำแต่เมื่อคืนแก้คอมแก้ยันเช้าเลยผมไม่นอนอีกอะ โอเคครับ ทำงานแล้วขอบคุณร้านคอมปิยะขอบคุณร้านคอมทุกร้านขอโทษครับที่ ทุกร้านบอกให้ทิ้งคอมไว้แต่ผม ผมคงไม่ทิ้งคอมไว้ข้อมูลผมเยอะงานผมเยอะ ผมอยากจะนั่งอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็ ทำคอมให้ผมเลยอะไรเงี้ยผมได้เฝ้างานผมด้วย <laughs> ขอโทษนะครับขอบคุณร้านคอมปิยะที่ให้เข้ามาดูเครื่องแล้วก็ คุยกับคุณพ่อไปด้วยเวลาทำก็ <laughs> ผมเป็นห่วงงานผมครับขอโทษครับที่วุ่นวายจ้อแจ๊ะ คุณเทียนนะทำให้เหมือนชาวบ้านเขา ครับอันนี้ซ่อมแล้วผมต้องนั่งนั่งอยู่กับเครื่องด้วยครับ งานนะครับ เป็นห่วงงานครับ ขอโทษร้านคอมทุกร้านครับ ขอบคุณร้านคอมทุกร้านที่แก้ปัญหา Wi-Fi ให้ครับ ทำงานแล้ว <laughs> งานแล้วครับ อ่าอยู่แม่มารับ <laughs> โอเคครับพรุ่งนี้ไปซ้อมรับปริญญา ซ้อมใหญ่ครับ <laughs> ครั้งสุดท้าย แล้วคอยไปรับจริงวันที่ห้าครับ <laughs> โอเคครับ รับกับพระรูปแบบปอโทปอเอก รับกับพระรูปปอตรี รับกับ พระองค์พา คนคงเยอะนะครับ <laughs> เขาสงสารท่านรับกับพระรูปแล้ว ก็ ไหนๆก็คอยมาห้าหกปีเจ็ดปีแปดปีแล้ว ไปแล้วครับ รุ่นพี่ก็ไปกันถึงรับกับพระรูปก็ไปรับจริงกัน โอเคครับ ผมก็ไป <laughs> โอเคครับ ไปจริงๆแล้วทำงานแล้วครับพ่อหลวงแล้วครับครับ อ๋อทำงานทำงานร้อนเดี๋ยวอาบน้ำสักหน่อยดีกว่า ถ้าลงก็ติด เมื่อกี้ไฟดับ <laughs> ไฟดับรู้สึกร้อนก็เลยจะขนคอมพิวเตอร์ไปนั่งเขียนโปรแกรมบนบิ๊กซี ลงไปอ้าวทำไมข้างล่างเขาติดกัน เขาบอกเอาไฟเพิ่งมา <laughs> ผมก็เลย กลับเข้าห้องมาเขียนบนห้องดีกว่าครับ รู้สึกเงียบเป็นส่วนตัวดี เขียนโปรแกรมอยู่ที่ห้อง <laughs> ตลกเลยกำลังจะออกไปบิ๊กซีเลย ไฟมา ผมคอยพ่อหลวงก็กั้งกล้องครับ อาจจะไปอีกครับ เพราะหิวข้าว แม่บอกมาเย็นแล้ว <laughs> รับไปเลย รับไปหาชุดแล้วก็ รับไปทำผม ดูร้านทำผม โอเคครับ มาเขียนโปรแกรมกันดีกว่า <laughs> เออ ไม่รีบรีบไปก็ หงุดหงิดเปล่าๆไปเรื่อยๆดีกว่า <laughs> ผมเป็นคนชอบทำอะไรเร็วๆนะ แต่ว่า ใจเสร็จไปแล้ว แต่ตัวยังไม่ทำเลยอะไรเงี้ย ประมาณนี้ ทำเสร็จไปก่อนที่ทำอีก <laughs> ตลก โอเคครับ ขอพลงแล้วเข้าคองครับ ทำงานแล้ว ตอนนี้ผมปรับ ให้ดูเป็นเกมมากขึ้น ปรับตัวหนังสือ ปรับภาษา ให้ดูเป็นเกมมากขึ้นนะ ปรับแก้แก้ใหม่หมดเลย ให้ดูดูหน้าเป็นเกมมากขึ้นอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ฉากพูดคุย ครับ ก็ประมาณเนี้ย แก้ใหม่ให้หมดเลย <laughs> ขอบคุณ ขอให้พ่อหลวงและก้าวคุ้มครองครับ ผมเข้าใจแล้วที่ทำไมพวก วิเคราะห์เกมเรียกเฟรมกี่เฟรม run ได้กี่เฟรมกี่เฟรมผมเข้าใจแล้วการ run ของเครื่องการ run ของเกม กี่เฟรม run ได้กี่เฟรมอะไร โอเค get แล้วครับ เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าคืนนี้ไม่นอน <laughs> เดี๋ยวไปง่วงนอนที่ วันพรุ่งนี้รับปริญญาซ้อมรับใหญ่ <laughs> โอเคครับ สู้ตายครับ พ่อหลวงพระเจ้าคุ้มครองครับ เด็กศิลป์เนี่ย โอเคครับ พ่อหลวงพระเจ้าคุ้มครองครับ เมื่อคืนจะร้องไห้ <laughs> ทำมาทั้งคืน แต่ให้แค่ สามสิบเจ็ดเฟรม ก็ทำโปรเจกต์แบบง่ายๆเลยทดลองทำก่อน <laughs> นึกว่า โปรแกรมนี้ให้แค่สามสิบเจ็ดเฟรมทำต่อไม่ได้แล้วโปรเจกต์ผมมันมีห้าสิบกว่าเฟรม แต่พอเช้านี้มาลองมาเปิดดู ให้ผมไปต่อได้ตอนนี้ผมใส่ไป ใส่ไปเท่าไหร่ สี่สิบหกแล้ว <laughs> จะครบห้าสิบแล้วครับแล้วเนื้อ โปรเจกต์ที่สี่สิบหกผมยังไม่ได้ใส่รูปสี่สิบหก โอเคครับ โอ้โหผมคิดว่าแค่เริ่มต้นทำแล้วเนี่ยจะ เสียตั้งแต่เริ่มต้นเลยไงเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวต่อไปผมจะ ลองใส่เสียงลองเขียน ทรี ดี เข้าไปให้มันขยับ ทำให้มันซับซ้อนมากขึ้น เริ่มเข้ามือครับโปรแกรมนี้ โอเคครับ นึกว่าจะเสียแล้วโอ้โหเช้ามา กัดฟันลองอีกทีนึงเนี่ย ได้โอ้โหขอบคุณมากครับแต่ทำให้เครื่องผมหน่วงมากแบบมันมีตั้งห้าสิบกว่าเฟรม โอ้โหอะไรยาวเหยียดไปหมดเลย โอเคครับ อันนี้แบบยังไม่เคลื่อนไหวเฟรมหนึ่งไม่เคลื่อนไหวถ้าเกิดเฟรมหนึ่งเคลื่อนไหว <laughs> มันก็จะหน่วงไปอีกเหมือนกันเนี่ยอะไรซับซ้อนมากขึ้น โอเคครับเขียนต่อแล้วครับผมอาจจะวางวางไว้ให้ครบ ทั้งห้าสิบเฟรมแล้วก็มาเขียนต่อตอนไปถ่ายรูปรับปริญญากลับมาโอเคครับ <laughs> วันนี้น้องแท้ๆก็ บอกแม่จะไปถ่ายรูปให้โอเคครับ นานๆทีเจอ ตอนปริญญาตรีมันก็ไปถ่ายรูปให้โอเคครับ โอเคครับขอเขียนต่อแล้วก่อนไปถ่ายรูปรับปริญญาขอโทษครูบาอาจารย์ทุกคนที่ฝึกซ้อมที่ผมไม่ได้ไปรับที่นครปฐมนะครับ ก็ หลายคนทำงานแล้วก็ อาจจะเสียค่าใช้จ่ายผมอาจจะจนนะ ถ้าเกิดไปก็ต้องกวนที่บ้านอีกครับผม ใครไปก็ ทำให้ดีนะครับ <laughs> โน้ตไม่ได้ไปครับขอโทษครับขอโทษทุกคนอย่างสูงครับครูบาอาจารย์ทุกคนครับ ทำต่อแล้วเดี๋ยวอาบน้ำไปแล้วครับ <laughs> ถ่ายรูปที่ราชภัฏ ราชภัฏลพบุรีนะครับแค่นี้บ้านผมผม <laughs> รับปริญญาผมเดี๋ยวคอยรับเกียรติบัตรที่ มหาลัยครับ <laughs> ขอโทษครับที่ไม่ได้ไปครับรับกันให้ดีนะครับ <laughs> ผมเขียนต่อแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวไปแล้ว นั่งเขียนหน้าบ้าน <laughs> โอ้โหวิวดีแล้ว ไม่อาบมาเขียนเลย ผมไปส่งงานให้คุณลุงมาแล้วครับภาพวาดคุณพ่อคุณลุง ค่าส่งสามสิบห้าบาท ใช่มองไม่เห็นเบอร์ <laughs> ผมไม่เปิดแสงสามสิบห้าบาท ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับบาย มีรูปเกจิขอให้เกจิทุกองค์คุ้มครองเลยอยากบูชาถูกตรงนี้ของแท้ห้าร้อยบาทอยากบูชาถูกใน Lazada Shopee แผ่นละ แผ่นละหกสิบกับแผ่นละแปดสิบนะครับจะมีสองไซส์ให้เลือก ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้ทำงานครับ โอเคครับเดี๋ยวมานั่งเขียนโปรแกรมสักพักหรืออาจเขียนนี่คร่าวๆแล้วก็กลับไปเขียนห้องต่ออยากจะเอนหลังไปด้วยเขียนไปด้วย <laughs> ลืมเอาบัตร ครูรุมหาบัณฑิตครูรุสภามหาบัณฑิต <laughs> ติดไว้กับชุดคุยเลยครับ ติดมาด้วยอีกผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะติดไว้กับชุดคุยครั้งหนึ่ง ในชีวิต <laughs> รับปริญญาโอเคครับเดี๋ยวมาเขียนโปรแกรมกันดีกว่าขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งเขียนโปรแกรมนะครับขอให้เกจิทุกองค์คุ้มครองทุกคนเลย จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ
ตอนนี้ผม คอยคอมผมโหลด ไอ้เลยไอ้โปรแกรมทำเกมคอมพิวเตอร์นะครับ ผมใส่ไป สี่สิบเก้าเฟรมแล้วเอ้ย ผมทำเฟรมขึ้นมาเพิ่มอีกเป็นห้าสิบห้าเฟรม มากกว่าเดิมอีก ตอนนี้ได้ห้าสิบสี่เฟรมแล้วเหลืออีกแค่เฟรมเดียวผมก็จะ เริ่มประกอบ เข้าแบบว่าให้มันโคกันให้มันกดตรงนี้เป็นนี่อะไรเงี้ยเคลื่อนไหว แต่มันเหลืออีกเฟรมเดียว <laughs> มันดีดออกดีดออกเรื่อยเลย รู้สึกว่าผมต้องซื้อคอมใหม่นะ <coughs> อะไรที่เขา ซื้อคอมใหม่นะ รู้สึกเครื่องจะไม่ไหว เครื่องสองพันกว่าบาทจะไม่ไหว เนี่ยเดี๋ยวสักพักแม่งดีดออก แล้วก็ไม่ดีดออก เดี๋ยวผมต้องคอยค่อยๆจับมันค่อยๆกดมัน ทั้งคืนเลยเนี่ยอีกแค่เฟรมเดียว จะเสร็จแล้ว โอ้ยสงสัยต้องซื้อคอมใหม่แล้วมั้งเนี่ย แค่มันเขียน ZBrush ได้ก็เวอร์พอละ ผมใส่โปรแกรม ZBrush ใส่โปรแกรมวาดรูป โปรแกรม ZBrush ก็โปรแกรม สาม ดี ทรี ดี นะ ใส่โปรแกรมวาดรูปใส่โปรแกรมแกะไม้ ใส่โปรแกรม นี่จะใส่โปรแกรม ArtCAD เข้าไปอีก ทีแรกอะผมใส่โปรแกรม ตัดต่อภาพเข้าไปเอาดีดออกนะ <laughs> ต้องเริ่มใหม่อะ อีกแค่เฟรมเดียวเอง ทีแรกผมใส่โปรแกรม DaVinci เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ โคตรหนักโคตรหน่วงอะแต่ผมลบออกไปแล้ว แค่มันเขียน ZBrush ได้แบบ ไม่ถึงกับราบรื่นมากแต่ก็ปานกลางก็สุดยอดแล้วเครื่องสองพัน นี่แม่งไอ้โนนแม่งอัดโปรแกรมอะไรเข้าไปมากมาย <laughs> ทำงาน ทำอย่างกับเครื่องเป็นหมื่น โอเคครับอีกแค่เฟรมเดียวผมก็จะ เสร็จสิ้นเกมแล้วจะได้เรียบเรียงประกอบ <laughs> สักที โอ้ยใจเย็นลูกพ่อใจเย็น โอเคครับเดี๋ยวอาบน้ำออกไปวาดรูปข้างนอกครับ <laughs> โปรเจกต์เกมผมยังไม่จบ <laughs> อีกแค่นิดเดียวเองหาตัวเองดีก็มันไปกับงานนะ โอเคครับ ขอให้พระหลวงรักษาคุ้มครองครับ โอเคครับเดี๋ยวอาบน้ำออกไปวาดรูปบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้วครับ ตอนนี้มีหนี้อยู่คลองถมแล้วก็ในเมืองลพบุรี เดี๋ยวยังไงผมจะไปไล่ใช้ให้หมดนะครับ แป๊บนึงครับ <laughs> ไม่ลืมครับ พระหลวงรักษาคุ้มครองครับ